สวัสดีครับ ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ เราแวะเวียนไปที่จังหวัดตรังมานะครับ ขาไปก็ใช้เส้นทางเขาพับผ้า เส้นพัทลุงตรังนะครับ ส่วนขากลับนี่เราลองกลับมาทาง จังหวัดสตูลดูนะครับ ออกมาทางอำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะครับ และก็จะเข้าสู่อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับ เส้นทางนี้ก็เคยไปมาหลายครั้งแล้วนะครับ โดยส่วนตัวนี่ชอบนะครับ โดยเฉพาะจุดที่ก่อนจะถึงอำเภอย่านตาขาวเนี่ยครับ เกาะกลางถนนก็จะเป็น มีต้นตาลตะโนดเป็นเอกลักษณ์ของสายนี้แหละครับ เป็นต้นตาลตะโนดนี่เป็นทิวแถวยาวเลยครับ อยู่บนเกาะกลางถนนนะครับ เป็นถนนสี่เลนครับ ขับง่ายถนนนี่ดีครับ ขับเพลินเลยครับ แถวนี้ครับ ได้ชมต้นตาลนี่เส้นนี้นี่อายุเยอะแล้วนะครับ ปลูกมานานแล้ว หลายคนก็เคยผ่านแล้วนะครับ เส้นนี้ก็ จะมาออกจังหวัดสตูลนะครับ เป็นสายตรังสตูล ใครที่ต้องการมาเที่ยวสตูลหากไปเที่ยวตรัง แล้วก็มาเที่ยวสตูลต่อนี่ก็ใช้เส้นทางนี้เลยครับ ไม่ต้องอ้อมกลับไปเขาพับผ้าไปเข้าพัทลุงแล้วนะครับ ใช้เส้นทางนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าบางจุดนะครับ เส้นทางนี้ตอนนี้แถวแถวช่วงอำเภอย่านตาขาวกับอำเภอปะเหลียนนะครับกำลังอยู่ระหว่างการสร้างทางใหม่เป็น ถนนสี่เลนกว้างขวางเลยครับ บางช่วงอาจจะไม่สะดวกหน่อยครับ แต่ว่าบางช่วงก็ นี่แหละครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เริ่มเสร็จแล้วครับ เดินทางสบายขึ้นครับ เส้นนี้ ก็ขับระวังระวังนิดนึงนะครับ เพราะอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ แล้วก็มานี่ครับ มาเสร็จที่ อำเภอปะเหลียนนะครับ นี่เป็น ตัวเมืองปะเหลียนสิ้นสุดโครงการที่นี่แหละครับ แล้วก็ออกจากอำเภอปะเหลียนก็จะเป็น ถนน 2ช่องจราจรนะครับ รถสวนทางกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่ชอบเส้นนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีถนน ที่บางช่วงมันจะมีวิวเขาวิวป่าอะไรเนี่ยสวยมากครับ ขับเพลินขับสบายครับ รถก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนที่เราไปก็เป็นช่วงวันหยุดนะครับ เส้นนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเส้นหลักนะครับ เป็นเส้น ในนะครับ ที่วิ่งระหว่างตรังกับสตูลนะครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้นี่ ชอบครับ เพราะเป็นถนนที่ตัดผ่านช่องเขาเลยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ เป็นถนนที่ ตัด ตรงกลางช่องเขาเลยครับ ซ้ายมือขวามือก็เป็นภูเขานะครับ และก็ พอออกมาจากเขาก็จะเป็นโล่งกว้างสบายตามีวิวเขาฉากเขาอยู่ข้างหน้าอีกทีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เกือบตลอดสายนะครับ จนถึงอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะครับ ดูสิครับนี่ครับ จะมีภูเขาวิวเขาสวยงามขับสบายขับเพลินเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนแค่2เลน2เลนนะครับ แต่ว่าถนนดีครับ ขับได้ครับ สบายรถไม่เยอะครับ พอเข้าเขตจังหวัดสตูลนะครับ ก็จะมีด่านตรวจ อยู่นะครับ ก็ชะลอนิดนึง ผ่านด่านตรวจไปแล้วครับ ก็ขับต่อไปครับ ก็จะมีวิวเขาวิวป่าอะไรแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ สวยเป็นจุดที่ น่าขับอีก จุดหนึ่งครับ เป็นเส้นทางที่ลงเนินนะครับ แต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ขับเบาๆ แต่ว่าตรงนี้นี่เป็นโค้งเป็นเขาเป็นอะไรที่ ชอบครับ ชอบเป็นการส่วนตัวครับ ถ้ามาสายนี้นี่ชอบตรงนี้ครับ จุดนี้ลงเขามันมีโค้งมันมีอะไรแล้วก็ผ่านเขาผ่านอะไรไปจะเป็นทุ่งโล่งกว้างสบายตาครับ ดูครับ นี่ครับพอลงโค้งมาแล้วก็จะเป็นที่กว้างๆข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะครับ ก็จะเข้าสู่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะครับ เส้นทางนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างครับ ทั้งอำเภอพื้นที่อำเภอมะนังนะครับ น้ำตกวังสายทองที่ก็ไปล่องแก่ง แล้วก็อำเภอละงูก็ปากบาราเกาะหลีเป๊ะเกาะตะรุเตาอะไรก็ไปเส้นนี้ได้ครับ ถ้ามาจากตรังนี่ก็มาเส้นนี้เลยครับ นี่ครับเป็น เส้นทางที่ตัวพ่อและไตสงขลาครับเอามาให้ได้ดูนะครับ คนในพื้นที่ก็รู้กันอยู่ดีแล้วรู้ดีกันแล้วครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวที่จะมาตรังมาสตูลเนี่ยก็ใช้เส้นทางนี้ได้ครับ